ท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นชุมชนของยโสธราเนาะเขาเรียกว่าหมู่บ้าน หมู่บ้านศาลาสามัคคีนะคะแล้วก็ สมัยแต่เดิมก็จะมีประมาณสี่ครอบครัวนะคะก็คือตากลั่นนะคะแล้วก็ตาดำแล้วก็ตาสาก็คือพ่อของอาจารย์เองนะคะแล้วก็ตาตาพรมนะคะที่มาอยู่ในสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะคะก็ขยับขยาย มาอยู่ที่นี่นะคะก็จะอยู่แค่ สามสี่ ครัวเรือนเท่านั้นเองนะคะที่มาก่อนทุกวันนี้ก็จะมีครัวเรือนมากกว่าเกือบถึง แปดร้อยถึงเก้าร้อย กว่าครัวเรือนมีผู้ใหญ่บ้านสองท่านนะคะเราจะแบ่งเป็นหมู่สามหมู่แปดและหมู่หมู่สามเนาะหมู่แปดและหมู่สามขึ้นกับตำบลบ้านชบของอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ที่นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านที่มีกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลายไม่ว่าแต่จะเป็นกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรก็มีนิดนึงแล้วก็กลุ่มชาวไทยลาวนะคะเยอะนะคะแล้วก็กลุ่มชาวไทยสวยหรือกลุ่มชาวไทยกุยนะคะกวยนะคะไม่ใช่กุยเนาะกุกวยนะคะ ทางบ้านสกาดบ้านตะโมมนะคะก็จะเป็นสำเนียงที่คุณพ่อได้มาก็จะมาคละกันนะคะส่วนมากทางทิศตะวันตกเนี่ยเขาจะพูดเป็นภาษาสวยหรือภาษากวยนะคะสื่อสารอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะที่นี่ก็จะเป็นชุมชนนะคะสมัยแต่เดิมก็ยังไม่ได้เจริญมากเนาะเราก็ยังแบบพึ่งพาอาศัยน้ำท่าแต่พอมาทุกวันเนี่ยมีไฟฟ้าเข้ามีถนนเข้าทุกที่เริ่มมีมูลค่าราคาที่แพงมาก นะคะสมัยแต่เดิมเราก็จะมีแค่ทุ่งนานะคะทุ่งไร่ปลายนาพอที่จะเก็บเกี่ยวเกษตรกรรมแล้วก็สามีภรรยาพอที่จะเลี้ยงลูกให้โตขึ้นแต่พอมาในยุคของอาจารย์เนี่ยนะคะในสมัยรุ่นลูกรุ่นหลานโตขึ้นมาแล้วก็คนเฒ่าคนแก่คุณแม่ก็เริ่มอายุห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปีแล้วนะคะก็จะเป็นรุ่นของคนชราของผู้เฒ่าผู้แก่ที่จะอยู่ในบ้านก็จะก็จะ ตกทอดมาอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นของอาจารย์อาจารย์ก็จะอยู่ที่อายุสี่สิบปีขึ้นมา ฉะนั้นในยุคนี้ในในสมัยที่เป็นรุ่นพี่เรารุ่นเพื่อนเรารุ่นน้องเราก็จะจะเริ่มมาเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นอบต.ทำงานในอบต.เริ่มมาเปิดกิจการร้านค้านะคะเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นครู นะคะเป็นผู้นำชุมชนเป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนก็อาจจะไปประกอบการทำธุรกิจต่างประเทศอันนี้ก็มีในชุมชนของอาจารย์เนาะมีภรรยามีมีสามีต่างประเทศอย่างเงี้ยนอร์เวย์สวีเดนแล้วก็เนเธอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆเขาก็จะพาสามีของเขามาเขาก็จะมา ยกบ้านเรือนอยู่แล้วก็จะเป็นแบบคล้าย modern แบบฝรั่งบ้านนอกบ้านนาเราฝรั่งเขาก็จะชอบมากตื่นมาตอนเช้าเขาก็จะเดินออกกำลังกายโน่นนี่นั่นมันก็กลายเป็นชุมชนที่คละกลุ่นด้วยหลายกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็ทุกวันนี้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะมีการพูดคุยในเรื่องของของ ความเจริญนะคะมันมันมันต่างจากสมัยของพวกอาจารย์เด็กน้อย จะพูดถึงเรื่องความสวยความงาม จะพูดในเรื่องของความเอ่อเธอสวยไหมไปเที่ยวตรงไหน หากินอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เด็กทุกวันนี้นะคะเขาจะคุยเรื่องความมั่นคงทางธุรกิจ เขาจะบอกว่าทำอะไร นะคะ ถ้าใครไม่เรียนหนังสือเขาก็จะไปเรียนซะนะคะ ให้มีวิชาความรู้ มีความรู้ติดตัว สามารถอ่านออกเขียนได้ เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มด้วย จะได้ไปทำงานต่างประเทศ หรือมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ดังนั้นทุกวันนี้เด็กรุ่นใหม่นะคะ เขาจะคละกลุ่นกับเรื่องของการศึกษา เขาจะพยายามเปิดหนังสืออ่านวิธีทำ YouTube วิธีทำเรียว วิธีทำ Facebook นะคะ วิธีสร้างคอนเทนต์ในรูปแบบต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็จะมีมือถือเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เวลาเขาเลี้ยงลูกเขาก็จะเริ่มรู้สึกเปิดหนังสือดูว่าวิธีการสอนลูกเป็นยังไงอะไรแบบไหนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใครมีนาเขาก็จะเริ่มทำเกษตรแบบผสมผสาน เริ่มมีการเลี้ยงไก่ เริ่มมีการขุดสระเลี้ยงปลานะคะ เริ่มมีการเลี้ยงเป็ด แล้วก็เริ่มมีการนำวัวนมเข้ามาเลี้ยง แล้วก็ควายพันธุ์อะไรต่างๆเหล่านี้เริ่มเริ่มนำเข้ามาเลี้ยง ทีนี้สังคมแต่เดิมที่อาจารย์เคยเห็นก็คือเด็กรุ่นใหม่เขาจะคละกลุ่นเข้าไปในเมือง ทุกวันนี้ทุกคนจะออกมานอกเมืองก็คือจะกลับมาอยู่บ้านเกิดของตัวเองเสียส่วนใหญ่ สมัยแต่เดิมอาจารย์เนี่ยจะจะเห็นคนที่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 อยู่บ้านจริงๆเนี่ยแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก หนึ่งร้อย คนเนี่ย สองคนจะอยู่ที่บ้านนะคะ ที่อยู่ที่บ้านนี่คือมีปัญหาชีวิตนะ เขามีปัญหาชีวิตอย่างเช่นเป็นบ้าเป็นใบ้หรืออะไรอย่างเงี้ย คือหรืออาจจะเป็นคนขี้เกียจที่ไม่อยากจะไปทำงานอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาทุกวันเนี่ยที่เราเห็นคนที่เดินทางไปไปเอ่อต่างประเทศหรือไปทำงานต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยใน ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่ไปมีสามีมีลูกมีเต้าอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ <laughs> นะคะ แล้วก็ทีนี้เขาก็จะเริ่มกลับมาพอดีมี เกษตรนะคะ การ การทำการเกษตรของในหลวงรัชกาลที่เก้า ว่าด้วยเรื่องของเกษตรพอเพียง การพึ่งพา อย่าง ครบวงจร โดยมีการขุดสระนะคะ เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะคะ แล้วก็ปลูกผักทำสวนแบบการผสมผสานเป็นโคกหนองนาโมเดล เดี๋ยวนี้คนที่มีความรู้ที่เขามีที่ทางอยู่แล้วเนี่ย ห้าไร่ สิบไร่ สิบห้าไร่เนี่ย เขาเริ่มที่จะมาปลูกป่า เริ่มที่จะมาขุดสระเลี้ยงปลา เอาปลามาลงนะคะ เริ่มที่จะมองถึงการเกษตรเชิงธุรกิจที่เขาสามารถมาอยู่ที่บ้านนะคะ เขาไม่ต้องเดือดร้อนไปเป็นลูกจ้างของใคร เขาก็จะกลับมาอยู่บ้าน เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดเขาอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเขาได้ผลิตผลเขาก็ส่งไปที่ตลาดนะคะ ส่งไปที่ตลาดเพื่อทำการค้าเพื่อทำการแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งคนกินก็คือกินอยู่แล้วเนาะ จนไม่มี ไม่มีผลิตผลหรือทรัพยากรที่จะส่งทันด้วยซ้ำไปนะคะ ดังนั้นในยุคปัจจุบันของชุมชนของอาจารย์ยโสธรานี่ที่เดียวเนี่ยทำให้เราได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเห็นถึงความ ความการพัฒนาตั้งแต่รูปแบบในดั้งเดิมแบบรูปแบบแบบดั้งเดิมแต่เดิมนะคะ จนมาถึงรูปแบบแบบใหม่นะคะที่มีการอาชอบในเรื่องของการเกษตร ชอบในเรื่องของการทำนา เห็นว่าการทำนาการเกษตรเนี่ยเป็นเป็นธุรกิจของของคนรวย เดี๋ยวนี้คนจะคิดแบบนี้นะคะว่าเธอมีนาไหมนะคะ เวลากลับมาถึงที่บ้านเขาจะบอกว่า คุณมีนากี่ไร่เขาบอกว่าผมมีสามไร่ผมมีห้าไร่ผมมีสิบไร่หุยอิจฉามากนะคะเพราะว่าเด็กทุกวันนี้เขาจะถามเลยว่าถ้า ถ้ามีลูกชายคนไหนเขามีนาเยอะๆหรือมีลูกสาวเขามีนาเยอะเนี่ย ก็จะได้รับการทาบทามจากหนุ่มหนุ่มหนุ่มผู้ผู้อยากทำการเกษตรหรือสาวผู้อยากทำการเกษตรอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็จะเริ่มรู้สึกให้ความสนใจถือว่าแปลว่าที่ดินในปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีมูลค่าขึ้นและทุกคนเริ่มอาศัยที่ดินเป็นฐานแห่งความแห่งความมั่นคงในเชิง ในเชิงการพึ่งพานะคะเขาจะไม่นิยมขายที่ขายทางขายดินขายนาในยุคทุกวันเนี่ยอาจารย์จะไม่ค่อยได้เห็นมันไม่เหมือนสมัยเมื่อเมื่อสิบห้าปีที่แล้วที่ว่าแบบบางทีเขาไม่อยากอยู่เขาก็จะขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกวันเนี่ยที่เล็กๆน้อยๆเขาก็จะเก็บเอาไว้ปลูกผักปลูกปลูกผักปลูกพืชสวนปลูก พริกปลูกอะไรเขาก็ยังได้ผลิตผลทางการเกษตรที่จะได้เลี้ยงครัวเรือนเขาได้ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ทำให้อาจารย์ได้มองเห็นว่าพื้นที่เพียงเล็กน้อยก็ปรากฏมีคุณค่าอย่างมากมายมหาศาลจากยุคหนึ่งสู่ยุคหนึ่งนั่นเองนะคะ